Estate Corner ลำปางทรัพย์ที่ หนึ่งหนึ่งหก ขายที่ดินแบ่งแปลงติดถนนเลี่ยงเมืองลำปาง ทำเลทองเดินทางสะดวกใกล้สนามบินและศูนย์ราชการ ทำเลศักยภาพสูงเชื่อมต่อเข้าเมืองออกต่างจังหวัดได้ง่าย เหมาะสร้างบ้านส่วนตัว บ้านเช่า โกดังหรือสำนักงาน จุดเด่น ติดถนนเลี่ยงเมืองลำปางรถผ่านตลอดวัน ทำเลดีสำหรับอยู่อาศัยหรือทำธุรกิจ แปลงสวยถมเรียบร้อยพร้อมปลูกสร้าง น้ำประปาและไฟฟ้าเข้าถึง บรรยากาศเงียบสงบอยู่ในเขตชุมชนใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครบ ใกล้สถานที่สำคัญ ห้า นาทีสนามบินลำปาง เจ็ด นาทีศูนย์ราชการจังหวัดลำปาง สิบ นาทีเซ็นทรัลลำปาง สิบ นาทีโรงพยาบาลลำปาง สิบสอง นาทีโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย ใกล้ตลาดสด เซเว่นเอเลเว่น ปั๊มน้ำมัน คาเฟ่ ราคาพิเศษเพียง หมื่นสองพัน บาทต่อตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทันที ติดต่อ Estate Corner ลำปาง คุณสมจินโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด